คันเกี่ยวเอานี่บ่ได้บ่
บ่ได้
มันซ่าบ่หรือจังได
บ่ได้ซ่า บ่เคยนั่นคล่ำ
โอ้คลำบ่
อืม ข้าวนาเกี่ยวอยู่ได้อยู่
เขาให้เลยฮีดต้องฮูด
ฮีดฮูด
โอ้เป็นฮีดเป็นนั่นคักแน่ได้เนาะจำพ่อดอกจำพากันใส่
เขาสิลงฮูดนี่เขาจำที่ก่อน
จำผีก่อนเนาะ ไก่สองโต
อืม
โอ้
นั่นละสิฮูดละฮูดโลดบ่แม่นแน่เนาะ
บ่แม่นได้
สบายดีท่านผู้ชมทั้งภายในและต่างประเทศเนาะ พอกับเฮาเช่นเก่าเช่นเคยพร้อมทีมงานท่านผู้ชม บ่าวสิทธิ์คนพาเที่ยว พูนด้านหลังสาวผู้ไทยบ่เนาะ เฮาเข้ามา ชนบทท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็เห็นเนี่ยนะ เห็นไห้เขาเจ้าเห็นเขาเจ้ากำลังฮูดเขาไห้ท่านผู้ชม และบ่าวจอยสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่ง วิธีฮูดเขาไห้ของชนเผ่าบลูเนาะ ฮูดเขาไห้ บ่แม่นเกี่ยวท่านผู้ชมเขาฮูดเอามือฮูดเอาเองเนาะ เอาแล้วสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งไปท่านผู้ชมนี่ฮอดไห้เขาเจ้าแล้วไป ไปรับชมกันเลย ตัวนี้เขาฮูดแล้วท่านผู้ชม มันหาวตายแล้วเนาะ มีแต่ภูมีแต่ป่าดง ทึบหนา นี่เพิ่นฮูดมันจะเหลือกลางแบบนี้แล้ว เป็นกลางเป็นกลางแบบนี้ฮูดเอาได้เอามือฮูดเอาเนาะ ข้างๆก็น้ำห้วยได้ท่านผู้ชม คักกันเลยอุดมสมบูรณ์ <laughs> บรรยากาศอยู่ไห้อยู่ไห้อยู่สวนเนาะ โอ้นี่ยังทันได้ฮูดได้นี่แถวนี้ นี่ท่านผู้ชมนี่โอ้เฮาก็ตื่นเต้นเนาะ แต่ว่าดนๆสิได้เห็นเขาเจ้า เพิ่นกำลังฮูดอยู่ คันว่าแม่นผู้สาวแม่นปบต่อหน้านี่ท่านผู้ชม มันผู้เฒ่าผู้แก่แล้วเพิ่นก็สิ ให้เฮาอันถ่ายทำ ยังเมิดนี่เขาจะพูดเมิดนะแถวนี้ เขาให้เมิดนะนี่ ให้แถวนี้ ถ้าสมมุติว่าอยู่แถวภูแถวผาก็มีลิงมากินเลยท่านผู้ชม มีลิงเนาะ หัวเลย บันชวนบันชวนบันชวนใช่ไหม บันชวนใช่ไหมหมายถึงสบายดีพ่อแม่พี่น้องครับ
บันชวนสบายดี
นี่เพิ่นหูดเขาอยู่ท่านผู้ชม
พูดเข้า
เม็ดใหญ่เด้อท่านผู้ชมเขาให้นะ
เข้าก็ได้มันกับของเจ้าว่ามัน
บัดเต็มนี่แหละ
ต้น
เอาไปใส่กระเป๋าอีกเนาะ
เออเต็มนี่ใช้
ใส่กระสอบ
เป้า
ตัวพุ่นก็แม่นมาให้เจ้าตัวลกตัว
บ่แม่น
กล้วย
ให้พุ่น เออ
ไปขายกล้วยอีกแบบนี้เนาะ
เบิ่งเราดึงเอาท่านผู้ชม
บัดมันล้มนี่เนาะตัวมันล้มนี่
กล้วยขึ้นมัน
สองมือแล้วเอายางใส่
เอาเธอน้อยเอาเนาะดีกว่าบ่ได้ ได้แนวละน้อยมาประกอบเข้ากัน
เป็นกระยังกับไปทอกแล้วเนาะ เป็นคนละกับไปทอกเนาะ มันล้มนี่ก็ ยากแล้วเนาะมันล้มนี่ก็
สองมือหูดเลยเนาะ
สองมือกำ
กว่าสิได้เข้ามากินท่านผู้ชม นี่คืออัน การทำไร่ทำนาของชาวเผ่าบลูท่านผู้ชมเขตเมืองเซโปนเนาะ เขาเจ้าจะหูดเอาแบบนี้แหละเอามือหูดเอา คันกันเกี่ยวเอานี่บ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้
มันซ่าบ่หรือจังได
บ่ได้ซ่าเราบ่เคยนั่นคล่ำ
โอ้คลำบ่
เป็นข้าวนาเกี่ยวอยู่ได้อยู่
เขาให้เลยฮีดต้องหูด
ฮีดหูด
โอ้เป็นฮีดเป็นนั่นข้างแน่ได้เนาะจำพ่อดอกจำพากันใส่
เขาชิลงหูดนี่เขาจำที่ก่อน
จำผีก่อนเนาะ
ไก่
ไก่สองตัว โอ้
นั่นละชีหูดละหูดโลดบ่แม่นแน่เนอน
บ่แม่นได้ บ่ได้แหละ
ก้อนนั้นที่อันไปอันปลูกนี่ก็ต้องได้จำอีกบ่ตอนปลูกข้าวนี่เนาะ
ตามจำจำจำขยะปลูก
ตอนปลูกนะฮะ
ตอนหูดนี่ต้องได้นะข้างในเนาะต้องได้จำครอบข้างในเนาะ
ตอนหูดนี่
ตอนหูดแน่นเป็นหนัก
ต้องได้
เจ้าเจ้าเจ้า
จำไก่
บ่ได้จำบ่ได้หูด
คือท่านผู้ชมก็น่าจะรับรู้นำกันเนาะเพิ่นว่า
ลงเฮือนแบบนี้หมดเนาะ บ่แม่นคิดจะพูดแล้วเข้าสุกแล้วไปพูดโลด
ต้องโตไกล มันบ่มีไกลต้องโตโตเดียวก็ยาก
ต้องได้จ้ำเนาะต้องได้ครอบ
ไกล มันจำ
เกี่ยวบ่ได้ต้องเอามือหูดอย่างเดียว นี่คือ
ละลาน
การทำให้ของเผ่าบลูท่านผู้ชม
นี่เด้ ก็มายืนบนประตูมุดน้ำคน มุดน้ำ
ทางนั้นก็แม่นนะให้เจ้าเนาะทางนั้นเนาะ ตัวนั้น
เออ
ตัวนั้นก็แม่นจักมือแล้วนี่กาบ่ฮู้
อื่นแล้ว
แล้วบ่มือนี่ โอ้ไวอยู่ซะเนาะ มือแล้ว
เอามือนู่นนั่น
เบิ่งสมไวได้แม่เฒ่าไปเฮ็ดนะยางใส่ยางใส่รถ
เขามันบ่ได้งาม
อืม
มันตายหมด
เขาเราบ่งาม
เขางาม
โอ้
กว้างชำนี่ก็ได้แหละ หาหกมือพุ่นละจังแล้ว
คันเข้างามเนาะ
เออเขางาม เห็นบุกมันบ่งาม
อันนี้เขาบ่งามถือว่ามือสองมือแล้วเนาะ
อืม
มันเข้างามในหาของมือแล้ว
อืม
ได้ลูกไผ่มาหุดเข้าซอยก็แล้วไว้กว่าเก่าอีกเนาะ จากน้อย
ปีหน้าก็ได้แล้วลูกไผ่
จักได้จักได้โอ้บ่มีเงินจะกีบไผสิมัก
ไม่มีเงินไปแต่งเขาบ่ นี
นี่
่
ก้นมันก้นกล้วยนี่ไปขายนะ
ก้นมันนี่
มีเงิน ชื่อข้าวกินมีเงินชื่อข้าวกิน
มัน
เอ็ดให้กว้างก็ บ่ได้ งาลาย
งาขึ้นหลายเนาะ
อืม งาลาย
เราพูดนะไว้เนาะเราแบบเอา สองสามหูกมากระทบเข้ากันเลย
อืมคือเฮา คล้ายๆกับเฮาเกี่ยวข้าวหั่นละ อืม มันก็มีเม็ดเหียแน่แหล้วเนาะ
ก็มีเฮแน่แล้วเนาะ
อืม
คือเขาเกี่ยวกันแหละ
คันว่าเปรียบเทียบใส่เกี่ยวข้าวกับผู้ไหวผู้ซ่า
อืม แต่ผู้ไทยสิไหวหรือเกี่ยวได้
โอ้ยเกือบเกี่ยวบาดมือพุ่นแล้ว เก่งนะสาวไทยนะ
คันหูดนี่เออแพ้แหละคันหูดนี่ เป็นไวได้แล้วโหดนะ สองมื้อแล้วเนาะ
กระสอบข้าวตั้งอยู่ไส
พูน
กระเป๋านะ
ทางขึ้น
อยู่ทางบ่กระเป๋าเขานะ
เออเปล่าเขาตามเปล่ามัดลูกเอาเมื่อแล้ว
เออเอาเมื่อแล้วเนาะฝนตกเมื่อกี้เนาะ
มื้อนี้ได้สามเป่าแล้วเนาะ
ยัง ทำไปเต็มตะวันนี้
เจอบริเวณไฮ่เพิ่นท่านผู้ชม ทางพุ่นก็แม่นทาง พูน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  ก็คือสองมื้อแล้วนะมื้อนี้กับมื้ออื่นท่านผู้ชม คันว่าเขาเรางามนั่น คันเขาเพิ่นงามนั่น5 มื้อ 6 มื้อแล้ววะ
ผู้บ่าวพูดก็ไหวเด้ แนมกล้องแน่ผู้บ่าวก็ หาผู้สาวมาหูดซอยนี่นะ ผู้บ่าวหูดก็ไหวได้ได้ท่านผู้ชม
เป็นไงผู้สาวเห็นโอ้ไอ้บ่าว
ผู้บ่าวยานผู้สาวเห็น
ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นการ ประสบพบพ้อเนาะของ พี่น้องชาวเผ่าบลูเฮาเก็บเกี่ยวข้าวไร่ ก็คือหูดเอาเนาะ และ FC ก็มักจะถามว่าเป็นหยังเพิ่นบ่เกี่ยวเอาเนาะคือ ใช้วิธีแบบโบราณคือการ เอามือหูดเอามันเป็น ฮีตที่เขาเจ้าใช้มาตั้งแต่ พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าเนาะแต่ตาแต่ยายพุ่นละ นั่นก็คือ ต้องใช้มือหูดเอาท่านผู้ชม จะบ่ เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเนาะเกี่ยวบ่ได้ท่านผู้ชมผิดฮีตเนาะ คลำเพิ่นว่าคำว่าคลำ คำศัพท์ภาษาบ้านเฮาว่าเอิ้นว่าคลำเนาะ ทางเมืองไทยเฮาบ่ฮู้ว่าหมายความว่าอะไรก็คือบ่ได้ว่าซั่นซะผิดฮีตผิดคอง เนาะก่อนสิลงมาเกี่ยวข้าวนี่ ก็ต้องได้จ้ำไก่สองโตวจ้ำฮีตครอบก่อนจังได้สามารถมาหูดข้าว จังสามารถหูดข้าวได้เด้ จะบ่ถ้าบ่จ้ำแล้วมาหูดก็จะบ่ได้อีก ก็ผิดฮีตผิดคองผิดแล้วเกิดหยังขึ้น ครอบคนในครอบครัวจะมีการเจ็บไข้ได้หนาวเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนาะ ต้องได้ครอบก่อนขาไก่จำฮีตจำคองจำผีจำหยัง จำเจ้าที่เจ้าทานว่าซั่นซะจึงสามารถมาหูดมาเก็บมาเกี่ยวได้เนาะนี่คือการนำเสนอเรื่องราวของการเก็บเกี่ยวข้าวของพี่น้องชนเผ่าบรูเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะบ้านประยุทธ์ท่านผู้ชมสำหรับ EP นี้จบไว้เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมขอขอบใจสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านเนาะ สำหรับ EP นี้สบายดี